หัวใจ ไม่เคย
นายสมบูรณ์ก็บอกคุณชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
แต่ทำอะไรไม่ปรึกษากันอย่างเงี้ย มันเท่ากับดูถูกกันนะคะคุณอิน
แล้วที่คุณไล่ทีมบริหารชุดนี้ออกไป คุณเคยปรึกษาฉันบ้างหรือเปล่า
บริษัทอยู่ได้ด้วยตัวเอง บริษัทแข็งแกร่งอยู่ได้ด้วยการบริหารของคนเป็นเจ้าของ ไม่จำเป็นต้องจ้างทีมบริหารบ้าบออะไรเนี่ยให้มันเปลืองเงินเปล่าๆ
แต่ฉันว่าถ้าคุณเลิกเล่นการพนัน บริษัทของเราก็คงจะมีเงินจ้างทีมงานบริหารเก่งๆเป็นสิบสิบทีมก็ได้
คุณอิน มันจะมากไปแล้วนะ
ไม่มากหรอกค่ะ สำหรับการเริ่มต้นของอิน แต่สำหรับคุณ เวลามันเหลือน้อยเต็มที
หลานอินเออ น้าคิดว่า หลานไม่น่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ มันไม่ได้หรอกนะ อย่างน้อยก็น่าจะให้เกียรติคุณสจีเขาบ้าง
ฉันไม่ยอมแน่ เป็นตายยังไงฉันก็ไม่ยอม ไอ้ทีมบริหารบ้าบออะไรเนี่ย วันๆมันทำอะไร ทำเป็นนั่งโต๊ะทำงาน ทำเป็นประชุม ที่แท้ก็หลอกกินเงินของเจ้าของบริษัทโง่ๆน่ะสิ ฉันไม่ยอมรับแน่
ถึงยอมหรือไม่ยอมมันก็ไม่มีผลอะไรสำหรับคุณสจีอยู่แล้ว ถ้าสักวันหนึ่งฉันเปิดโปงเบื้องหลังอะไรบางอย่าง รับรองเลยว่าคุณจะต้องย้ายสำมะโนครัวออกไปที่อื่นแน่
คำก็เปิดโปงสองคำก็เปิดโปงอย่ามาขู่กันหน่อยเลย มันคืออะไรกันแน่พูดออกมาเลยดีกว่า
มันยังไม่ถึงเวลา แต่ฉันจะบอกให้นะ ว่าฉันเอาแน่ แล้วสมบูรณ์ข้องใจอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ไม่แล้วจ้ะ ไม่เลย
แล้วน้ารู้เหรอคะ ว่าอินจะเปิดโปงเรื่องอะไร
ไม่รู้น้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นน่ะ
ต้องใช้สายบ้าบออะไรกันไม่รู้จักว่างสักที
สันว่านะคะ คงเป็นพวกที่คลั่งไคล้คุณทยาค่ะ ก็เลยยึดสายเอาไว้คนเดียวเลยแน่ๆเลยค่ะ
อีบ้าปากเสีย
ลูกวัน ต่อโทรศัพท์ถึงสุมาวดีให้แม่เดี๋ยวนี้เลย
อุ้ย ไม่ได้แล้วค่ะ คุณวันนะคะกำลังโทรจิกคุณทยาอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าคุณทยาป่านนี้ ไปหลงละเลงอยู่กับใครก็ไม่รู้
นางตัน
อุ้ย
นี่ พอกันทีได้ไหม ฉันน่ะประสาทเครียดจะตายอยู่แล้ว ที่จะซุกหัวนอน จะโดนคนอื่นเขาแย่งไปยังไม่รู้สึกตัวอีก
ใครเหรอคะ ใครเคยมาทำร้ายอะไรคุณท่านนะคะ บอกตันเลยค่ะตันไปจัดการเองค่ะ
อีบ้า แกจะเป็นคนแรกที่โดนฉันไล่ออกไป ถ้าแกยังขืนโง่เซ่อสมองเท่าสมองมดอย่างเนี้ยฉันจะไล่แกออก
ก็ตันเอ่อตัน
ไปสิ
อุ๊ยสวัสดีค่ะท่าน ท่านกลับมาแล้วเหรอคะ
ยังมีหน้ามาถามอีก แย่มากนะเธอหละหลวม เสียแรงไว้ใจให้รับผิดชอบเรื่องสำคัญอย่างเนี้ย แค่รอฉันกลับมาไม่ได้เหรอ แย่มากจริงๆเลยฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆนะสุมาวดี
หนูก็พยายามแล้วนี่คะ
พยายามเหรอ ถ้าพยายามแล้วอ่ะไอ้ทีมบริหารบ้าบออะไรเนี่ยมันจะเข้ามาได้ยังไงกัน
แม่คะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันว่าก็ไล่พวกมันออกไปซะเลยสิคะ ไม่เห็นจะต้องไปกวนนางอินทุออนเลย
เบื่อจริงพวกคนอ่อนแอ แต่สมบูรณ์นี่ก็เหมือนกัน แย่มากจริงๆเลย ไม่รู้เหมือนกันมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงกัน
อินเห็นสมควรว่าเราควรจะจัดตั้งโครงสร้างของบริษัทกันใหม่ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และรู้สึกว่าจะหละหลวมและเละเทะกันไปหมด คุณสุจี ถ้าไม่รังเกียจก็ เข้าร่วมประชุมด้วยกันสิคะ
ค่ะ ป้าตั้งใจจะเข้าร่วมประชุมกับคุณอินอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่นึกว่าจะช้าถึงขนาดนี้
โอ้ นี่ เก้าโมงจะครึ่งแล้วนะคะ เวลาเริ่มงานของบริษัทเก้าโมงอย่าลืมสิคะ
แต่คุณแม่ก็เป็นประธานบริษัทเหมือนกันนะ
แล้วประธานบริษัทไม่ได้กินเงินเดือนเหรอ
เอาละเอาละ เอาละค่ะ และป้าจะปรับปรุงตัวเองให้ได้อย่างใจคุณอินนะคะ
เชิญนั่งค่ะ การประชุมวันนี้เป็นการประชุมภายใน อินคิดว่าคนนอกที่ไม่ใช่พนักงานบริษัท ไม่ควรได้รับอภิสิทธิ์เข้าประชุม
แกหมายถึงฉันงั้นสิ อย่าลืมสิว่าฉันก็เป็นลูกประธานบริษัทเหมือนกัน
ฉันว่าเธอไปสมัครกับฝ่ายบุคคลก่อนดีกว่าว่ามีตำแหน่งไหนว่างหรือเปล่า อาจจะเป็นตำแหน่งเสมียนหรือนักการก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันแต่การที่จะเข้ามาร่วมประชุมได้นี่ก็เอาไว้อีกเรื่องหนึ่ง
คุณแม่คะ แต่ว่า
เอาละค่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
เออ ก่อนอื่นน่ะ ป้าขอกล่าวอะไรสักนิดได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
ดิฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะรู้จักดิฉันดี เขาบอกว่าดีใจอย่างที่สุดค่ะ ที่ได้พวกเรากลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันได้ปรึกษาคุณสมบูรณ์หลายครั้ง ที่จะให้พวกเรากลับมาร่วมงานของบริษัทกันอีก แต่มาทำเอาสำเร็จที่คุณอินนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าดีใจอย่างที่สุดค่ะ ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงละ
เลิกร้องสักทีได้ไหม แค่นี้นะฉันก็เครียดจะตายอยู่แล้ว
คุณวันคะสุควรจะลาออกเองหรือให้คุณท่านยื่นซองขาวให้สุดีคะ
เฮ้ยนี่ ถ้าอดใจรอไม่ได้นะก็รีบไปตายซะไป อีกห้าเดือนเท่านั้น นางอินทุออนก็ต้องโดนเฉดหัวออกไปคอยดูนะ เจ็บใจนะ
เอ๊ะแล้วทำไมต้องห้าเดือนด้วยล่ะคะ
พินัยกรรมอะคำว่าพินัยกรรมรู้จักมะ ไอ้เศษกระดาษที่คนตายก็เขียนนู่นเขียนนี่ยกให้คนนั้นคนนี้รู้จักมะ
เอ่อ แล้วถ้าเกิดคุณอนันต์เขายกมรดกให้คุณอินทุออนหมดเลยล่ะคะ
แกนี่เดี๋ยวฉันให้นางตันมาตบปากซะเลย พูดเลยไม่เป็นมงคล
อินพบหลายครั้งแล้วว่าเงินในเซฟ มีไม่ตรงกับยอดที่สมุดบัญชีถือตัวเลขเอาไว้ บางวันมียอดเป็นแสน แต่เงินจริงๆนี้มีไม่ถึงครึ่ง
ทำไมเราต้องเก็บเงินสดติดไว้ที่บริษัทมากมายขนาดนั้น
นั่นเป็นเงินสำรองจ่ายเบ็ดเตล็ดค่ะ แล้วงบการรับรองแขกก็อยู่ในนั้นด้วย เราก็ไม่ทราบว่าวันไหนแขกคนสำคัญจะมาเมื่อไหร่
แต่เงินที่รับรองแขกทีเนี่ย ไม่ต้องถึงแสนก็ได้มั้งครับ
อืม งั้นอินขอเสนอว่า ควรจะมีคนเก็บกุญแจสองคน ป้องกันการทุจริต
คุณอินคะ คุณอินกำลังจะดูถูกน้าชายของตัวเองนะคะ คุณสมบูรณ์เนี่ย เป็นสมุดบัญชีที่คุณพ่อของคุณไว้ใจมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อินพูดรวมๆค่ะ แต่เรื่องเงินก็ไม่เข้าใครออกใคร อินคิดว่าคุณสจีคงจะซาบซึ้งดี อินต้องการเป็นผู้ถือกุญแจเอง
แล้วป้าล่ะคะ ป้าเป็นประธานของบริษัท ไว้หน้ากันบ้างสิ
ผมว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ตู้เซฟก็มีกุญแจอยู่สองชั้นอยู่แล้ว คุณสจีถือไว้ดอกหนึ่งหลานอินถือไว้ดอกหนึ่ง ผมว่าอย่างนี้ยุติธรรมดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ ต้องใช้สองคนถึงจะเปิดได้ หมดปัญหา เป็นเคล็ดดีด้วย สองคนสองแรง จะได้ช่วยกันทำบริษัทให้เจริญก้าวหน้า
ตกลงค่ะ
เรื่องราวหัวใจ